คนนี้พรัน คนนี้ฝน คนนี้เกต คนนี้โบนะคะ สี่สี่คนนี้ไม่ใช่ว่า แม่ผอเอามาทำการดงดอกไม้อย่างนี้นะคะ คือคุณครูกีกี้กับเด็กๆจัดดอกไม้ช่วยหลานอาจารย์ธวัชชัยด้วย ที่แต่งงาน โดยที่เราไม่ได้คิดราคาค่างวดสักบาทเลยนั่นครูกีกี้เป็นคนช่วยจัดด้วยนะคะวันนี้จะซ้อม lead lead เอ่อเชียร์ลีดเดอร์ก็เลยพร้อมนุ่งกางเกงแล้ว ครูกีกี้คนนั้นนะคะจัดไว้ พันฝน เกตโบลูกรู้ไหมว่าถ้าไปเช่าที่ร้านดอกไม้นี่ อยู่ประมาณ ห้าพัน บาท แต่ช่วยหลานอาจารย์ธวัชชัย แม่ผอไม่ให้เอาเงินสักบาท ขอให้เก็บดอกไม้แต่ละดอกมาคืนลูกๆนี่คือการช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่าเราจะคิดตังค์ไว้เสียหมด อะไรที่เรามีช่วยเหลือสังคมได้เราก็ต้องช่วย นะคะเขาก็ประหยัดไปตั้ง ห้าพัน บาท การประหยัดเงินในคู่รัก ห้าพัน บาทหมายความว่าเขาสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้อีก ห้าพัน บาทแต่นั้นมันอาจจะน้อยนิด แต่น้ำใจเรายิ่งใหญ่ แม่ให้มาขนเอาเลยพลันใช่ไหมครูกิกี้ครูกิกี้ก็ช่วยกับเด็กๆจัดจัดจัดแม่ก็ซื้อมาปีละสองสามหมื่นดอกไม้ถ้าใครที่ไม่มีอย่างเงี้ยขอเข้ามาว่าไม่มีเงินซื้อดอกไม้ล่ะจะ งานบุญงานบวช ไม่ใช่เฉพาะงานแต่งงานนะคะงานบุญงานบวชแม่ก็ให้ฟรีขอให้คืนมาให้ครบ นะคะบางคนนี่จัดงานวิถีวัฒนธรรม ผ้าขาวม้าบ้านเราเยอะ แม่มีสักพันผืนบางครั้งแม่ให้ยืมไปพันผืนกลับมาสองร้อยผืน อย่างนี้ก็มีนะเกตนะโบ ใช่ไหมคุณกิกี้หลายครั้งเลยแบบนี้เราก็ไม่ว่าเพราะว่าได้ช่วยเหลือสังคมนะคะเนี่ยดอกไม้กลุ่มนี้ฉะนั้นนี่ลูกจะต้อง ถ้าทำเป็นแล้วไอ้เนี่ยช่างเขาก็จะทำให้อย่างเงี้ยเราก็ไปบอกนักเรียนช่างเพื่อนผู้ชายทำให้หน่อยทำให้หน่อยแล้วก็เราก็เอามาทีนี้ในหมู่บ้านเรา ใครที่ทำงานบุญงานบวชอยากจัดที่โรงเรียนหนูมีไหมเกตโบ ฝนพลันโอ้ยบอกว่าคุณครูกิกี้จัดไว้เลยเอารถไปใส่เอาเลยแล้วก็แค่หนังสือขอบคุณสามบรรทัด แค่นี้แม่ผอก็ให้ฟรีแล้วบอก นะคะไม่ต้องไปเสียเงินเสียสาห้าพันบาทสี่สาห้าพันบาท ขนข้าวไปขายสี่สิบห้าสิบกระสอบเลยนะลูกถึงได้นะคะนี่คือการมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมหมู่บ้าน นะคะ ขอบคุณครูกิกี้มากค่ะขอบคุณ เด็กๆทุกคนขอบใจเด็กๆทุกคนด้วยนะลูกเก่งมากๆเลยดอกไม้แสนงามในวันนี้ค่ะ